Siamsport สตอรี่วันนี้ขอเสนอ ตีมู ปุ๊กกี้ หน้าใหม่แต่ไม่ธรรมดา เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบ แต่ถ้าเขาง้างเท้ายิงแล้ว ทุกทีมจะต้องหันมามอง นี่คือเรื่องราวของแข้งปริศนาที่มีชื่อว่าตีมู ปุ๊กกี้ กองหน้าที่ระเบิดฟอร์มยิงแหลกให้กับนอริช จนถูกขนานนามกันตั้งแต่เปิดฤดูกาล วันนี้เราขอแนะนำตัวเขาให้ได้ทำความรู้จักกัน ปุ๊กกี้หรือชื่อเต็มว่าตีมูเออิโนอันเตโรปุ๊กกี้ เกิดที่เมืองกอตกาประเทศฟินแลนด์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เขาเริ่มต้นการเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุ สิบหก ปี กับทีมเล็กๆในท้องถิ่นที่ชื่ออ่านยากมากๆ เราเลยขอเรียกว่า เค ที พี แล้วกัน จากนั้นก็พัฒนาฝีเท้าจนได้ไปเล่นในลีกสเปนกับเซบีย่า แล้วก็กลับบ้านมาเล่นกับ เอช เจ เค เฮลซิงกิ ซึ่งในขณะนั้นปุ๊กกี้ก็มีชื่อติดทีมชาติฟินแลนด์ชุดเด็กไปสักพักแล้ว ต่อมาในเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเอ็ด ทีมของเขาก็ได้โคจรมาพบกับชาลเก้ ศูนย์สี่ ในรายการยูโรปาลีกรอบคัดเลือก ซึ่งในการพบกันทั้งสองนัด ปุ๊กกี้ยิงใส่ทีมดังจากเยอรมันไปได้ถึง สาม ประตู นั่นทำให้ตอนท้ายถึงแม้ว่า เอช เจ เค เฮลซิงกิ จะไม่ได้ผ่านสู่รอบถัดไป แต่ชาลเก้บอกยิงดีนักซื้อมันซะเลย จบที่ในเดือนเดียวกันนั่นเอง ปุ๊กกี้ก็ย้ายมาอยู่กับชาลเก้ ศูนย์สี่ ด้วยสัญญา สาม ปี แข้งฟินแลนด์เปิดตัวได้ไม่เลวกับทีมใหม่ โดยที่เขาได้ลงเป็นตัวจริงครั้งแรกในวันที่ หก พฤศจิกายน ปะทะกับฮันโนเวอร์ และยิงไปได้ถึง สอง ประตู นั่นทำให้เขาเป็นนักเตะเชื้อสายฟินนิชคนที่ สาม ที่ยิงได้ถึง สอง ลูกในบุนเดสลีกา ต่อจากอารีเฮลมและปาซี่เราติไอเนน ปุ๊กกี้ลงเล่นให้ชาลเก้ไปทั้งหมด สามสิบเจ็ด นัด ยิงไป แปด ประตู ต่อจากนั้นก็ออกเดินทางต่อสู่สกอตแลนด์ ด้วยการเซ็นสัญญา สี่ ปีแบบไม่เปิดเผยค่าตัวกับกลาสโกว์เซลติกแต่ก็ต้องบอกว่านี่เป็นการมาที่ไม่ค่อยเปรี้ยงปร้างเท่าไหร่สำหรับปุ๊กกี้ โดยที่สื่อหลายสำนักแสดงความเห็นว่านี่เป็นซีซั่นที่ค่อนข้างน่าผิดหวังของทั้งตัวนักเตะ และแฟนบอลที่วางภาพเอาไว้ว่าปุ๊กกี้จะสามารถมาแทนที่ของยอดดาวยิงคนเก่าอย่างแกรี่ฮูเปอร์ได้ หลังจากหนึ่งปีที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จกับเซลติก ปุ๊กกี้ก็ถูกปล่อยยืมให้กับทีมดังในเดนมาร์กอย่างบรอนบี้ และเขาก็เรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้อีกครั้ง จนได้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของซูเปอร์ลีกาประจำเดือนธันวาคม แล้วก้าวไปเป็นดาวซัลโวสูงสุดของลีกด้วยการยิงถึง เก้า ประตูจากนั้นบรอนบี้ก็ตบรางวัลให้เป็นสัญญาถาวร สาม ปี และปุ๊กกี้ก็กลายเป็นที่รักของแฟนๆชาวเดนิชตั้งแต่นั้น สาม ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก แต่ก็จบไม่ค่อยสวยเพราะเขาไม่สามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดได้ ทำให้ปุ๊กกี้ต้องย้ายข้ามฟากมาอยู่กับเจ้านกขมิ้นนอริชซิตี้ และไม่ทิ้งลายยอดดาวยิง เพราะซัดไปได้ถึง สามสิบสี่ ประตูจาก หกสิบสี่ นัด เฉลี่ยคือยิง หนึ่ง ประตูในทุก สอง นัด และรับรางวัลการันตีฝีเท้าไปมากมาย ทั้งดาวซัลโวสูงสุดของลีกเป็นนักเตะฟินิชที่ยิงได้มากที่สุดในหนึ่งฤดูกาล รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยม อี เอฟ แอล Championship และติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปี และรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของนอริช ง่ายๆคือกวาดไปหมดทุกรางวัล และเป็นหัวใจสำคัญที่พาเจ้านกขมิ้นขึ้นมาโบยบินในลีกสูงสุดอีกครั้งได้ในปีล่าสุดนี้ ทั้งยิงทั้งแอสซิสต์ใส่ทีมใหญ่ในพรีเมียร์ลีกไปแล้วแบบกระจัดกระจาย ถือว่าเป็นที่น่าจับตามองมากๆสำหรับดาวเตะหน้าใหม่แต่ฝีเท้าไม่ธรรมดาคนนี้ รอดูกันต่อไปว่าตีมู ปุ๊กกี้จะหยุดฟอร์มโหดไว้แค่นี้หรือไม่ และนี่คือ Siamsport สตอรี่วันนี้ สวัสดีครับ